โอ้โห
โอ้ยนนน้องต้อมหมาบอกปลากินหลอกกันหรือเปล่า
โอ้ยเอาจริง
เฮ้ยนี่ลุงน้อยเพิ่งปักตัวนี้เสร็จเนี่ย
ไปปลากินไปไปวนมาวนมา
โอ้โหปลากินตรงนี้เลยครับดูดิปักเสร็จกินเลยนี่เพิ่งเว้นได้ตัวเดียวเองบอกตรงนี้ใช่เปล่าเดี๋ยวน้องต้อมโกหกให้ดูนะ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้น้องต้อมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปเอากล้องแป๊บนึง
นี่นี่นี่น้องเรือน้องต้อมสวยนะเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนตัวตรงไหน
เรือมาเลย
ตัวตรงไหน ไกลปะ
เนี่ยหลังคันหน้าตรงเนี้ย
โอ้ย
ปักเสร็จก็กินเลยมั้ง
เอ้ยมันหมานั่นนี่เหยื่อน้อยเนี่ย
หิวจัด
ไปไป
ไป
ไป
ไปกัน ไปนะ
หิวจัด
ไปไปไป ลองดูก่อน
ชนลุงนะ
ไปครับตามปลาตามไป ปลาลุงน้อยกิน ปักซึ่งปักคันนี้ ปักคันนี้ แล้วก็ปลากินแล้วเพราะว่าผมไหลเรือลงมาเจอ ลุงยังไม่ได้ลงปักยังไม่เสร็จเลยกินซะแล้วหมานจัด โดนดึงหญ้าแล้วก็ทับไปนะ
พุ่มนี้เนี่ย
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกินตัวเนี้ย เออนั่งทับไปเลย เหยียบแล้วก็นั่งทับไป เอามาแล้วก็นั่งทับไป นั่งทับหญ้าไว้มันจะไม่ไหล คันหักเลยอะอยู่ไหม เนี่ยคันมันถอดถอด เหยียบแล้วก็ยืนได้ได้ เฮ้ ไม่อยู่ แน่
เฮ้ยโอ้ย หักหักหัก
ด้วยปลาอะไรอะ อืมกินคันหักด้วยนะ ผัดยากเลย ไอ้กดมั้งจับจับ อะไร ไม่เห็น
ไอ้กุดไอ้กุดไอ้สวยนะกันจุ
โอ้
สวยด้วย
ไอ้สวยสวยเป็นไงเล่าเป็นไงน้องต้อมน้องเมย์เว้ย
เป็นไง <laughs> เดี๋ยวลุงน้อยได้ดี
น้องน้อยเนี่ย
พึ่งโอ้พึ่งปากเวท
ขัดแล้ว นี่ ปักตัวนี้แล้วก็ไปปักตัวนู้นตัวนี้กินเลย แสดงว่าผมไม่บอกนะสายน้ำไหนแล้วพี่พัดนะครับ
<laughs> ไม่บอกแต่บอกแล้วพี่พัด
อ้าวยังไม่บอก
ตัวสวยด้วยนะ
นี่เป็นไง
ถ้าภาพแรงๆตัดมือ
อืม
กินครับอุ้ยตัวใหญ่ด้วย กินเยอะๆ
ประมาณเท่าไหร่ลุง
ประมาณแปดนะ
แปด
โอ้โห
เฮ้ย กินเยอะๆกินเยอะๆเดี๋ยวมันงับมือ คือได้ไหมเนี่ยไม่มีที่ใส่เลยเมมบอยมาเลย
ได้
โอ้โหเหม็นคาวเรืออีกละ
เฮ้ ย
โอ้โห
โอ้ นี่กินกลางวันเลย
กินกลางวันเลย โอ้
บักเป็ดไม่เสร็จเลย
โหเข้าเข้าข้างล่างข้างในเลยอ่ะโหแบบว่ากะกินแบบว่ายังโฮดอ่ะ
กินหัว
ปกติจะติดขอบอันนี้ติดข้างในเลยคือกินแบบ
นี่ นี่นี่แปดนะครับนี่ไซส์
อือ
โอ
แปดนะ
หือ
้
โอ้โห
โหกินเข้าไปยันคอเลยอ่ะ กินเลยปั๊บ
โอ้โห
อืมโอ้โหไซส์แปดเป็นไงแพ้ดิแพ้ดิคืนนี้
ใสสวย
ไม่นับไม่นับตัวนับแต้มเนี่ยนับนับน้ำหนัก
เนี่ย อย่างเงี้ยลุงรู้งี้เอาขึ้นเรือดีกว่า
เออเนี่ยไม่บอกเนาะ
ไม่บอกหรอกเออ
เ
ไม่งั้นก็เราก็แอบไว้รอดูให้ลงไปก่อนแล้วเอาขึ้น
รู้งี้ไม่บอกหรอก
ว่า
เออ เฮ้ยลุงมัน มันมีปลานะ
ใช่เลย
ใช่ปล่อยไหม
มันมีเพื่อน
ว้า
ปลามีปลาดำด้วยอ่ะ
มันมีเพื่อน
โอ้โหหักเลยนี่คันนะท่านผู้ชม
ตัดเลย
ทำงานทำอัน
อืม
ดีนะนี่
เบ็ดในเรือยังอยู่
นะฮะ
นี่นี่ยังอยู่อีกเยอะเลยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลย
เนี่ย
โอ้ยอ้าว เป็นไง ฝีมือนะเนี่ยเอ้าไปหากิน
เบ็ดยังอยู่เลยอ่ะ
อืม
ปักยังไม่เสร็จกินแล้ว
ยังไม่เสร็จกินแล้วเป็นไง แพ้สิวันนี้
น่ะ
ว้า
เอาน้ำหนักนะไม่เอาตัว
อืมอีกละ
เนื้อ
ไป
เรา
ไป
รอลุ้น
ต้องย้อน
เดี๋ยวรอลุ้น
ไม่รู้ว่าจะกินตามตูดอีกหรือเปล่า
คืนนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราปักเบ็ดเสร็จก่อน ดีเลย นี่อีกคันหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ไอ้ตัวน้นได้ไปตัวหนึ่ง ตัวเล็กนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ สงสัยกลับดาวไปแล้ว กินคันหักทุกคัน
อยู่ไหมนะ
อืม
ไม่ดิ้นแล้ว
ฮะ
ไม่ดิ้นแล้ว
ไม่ดิ้นแล้วแค่กลับดาวแหละ
โอ้โห จะได้แย่ไหนขอโชว์ตัวหน่อย
โอ้ยคล้ำหัวและตกใจอ่ะเจ็ดขบ ผมมันใหญ่ขนาดไหน ใกล้ๆสิบนะครับท่านผู้ชม แต่มันยังไม่กลับดาวครับ
มีเอฟซีถามว่าลุงเคยได้ปลาชะโดใหญ่สุดกี่โล
เก้าโลครึ่ง
เก้าโลครึ่งเนาะเราก็ได้ผมก็เคยก็ได้กับเจอที่ลุงก็ได้มั้งเก้าโลครึ่งเนาะ
นี่ไง ไอ้ตัวนี้ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเก้าโลครึ่ง
ใกล้เคียง จะกลับดาวนะเดี๋ยวก็กลับดาวนะ ปากฟาวอีกจังฮะ
เห็นแต่หัวละเห็นหัวละ
ปากฟาวจังฮะ
โอ้โห
โอ้ ลุงบอกเอฟ
ไม่ดิ้นเลยครับท่านผู้ชม
โอ้
นี่
โอ้โห
ไม่ได้กินด้วย
มัน
โอ้ขา
โอ้โห
เป็นไง
ใหญ่กว่าขาลุงน้อยสองข้างอ่ะ
โอ้โห
มันใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่ โอ้โห อ้วนจริงๆนะ
อือหือ อุดมสมบูรณ์มากตัว
จับดาวใหม่ๆเลยเนี่ย
กับดาวใหม่ๆเลย ไปแล้วหรือ ไปแล้ว
ไปเป็ดกับข้าว
โอ้โห
เป็นไง
ไม่ยึกไม่ยัก
ไม่ยึดไม่ยักเลยไปดิ ไม่ไป
<laughs>
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพนิ่งครับ
นะ เป็นไง
โอ้โห
เทพชโดครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ ปล่อยยังไงปล่อยยังไงก็ไม่
ขาวหมดแล้ว
ปล่อยยังไงก็ไม่ไป
ปล่อยไงก็ไม่ไป
ไม่ไปอะ
หูแต่เนื้อน่าน่าน่าชิมเนาะ
เพราะ อืม
แต่ทำไงได้กินหมดอ่ะ
อ้วน
อ้วน
อ้วนไหมเนี่ย
โอ้โหตับอะ
บักเลยอะ อ้วนบักเลยอะ
อ้วนตับเลยอะ
ไป
เอ๊ไปทำอะไรกินดีย่างไหมทั้งตัวกินสองคน
โอ้โห
โอ้โห
กินสองคนไง
โอ้
จะไปกินยังไงหมดตัวกระเพิด
ยให้ห้าคน
กินสองคน
เวอร์อะ
ห้าคนก็ไม่หมดครับตัวนี้
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเราลุ้นตอนเช้ากันใหม่นะครับ
ไป
โอ้มันใหญ่ ครับท่านผู้ชมดูนะครับ จะให้น้องแมวขึ้น <laughs> จะขึ้นได้ไหมนะ จะเป็นยังไงนะดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
คิดว่าปลาโดกคันไม่ถอนอ่ะ
เหรอ งานไม่ถอน
มันดึงใหญ่ว่ะ ใกล้ละ
<laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
นี่ดำเดี๋ยวเหมือนเหมือนเราจับปลากดเลยเฮ้ย
เอ้ย
น้ำ
ไม่ใช่เนี่ยจับสาย
คันนะ
จับใกล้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 ๆปลายคันอีก
เนี่ยเอา เออ
ว้าวละยกเลยเป็นไงครับ เด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กใหม่บึ๊บ
เอ
เบอร์ยกเล
อ โอ
ยยก้เลย
เอ็นมันเจ็บนะ
เฮ้ยยกเลย ยกเลยอย่าปล่อยที่ อย่าปล่อยที่ ยกเลยยกเลยบับ
เอ๊ะตัวแค่นี้
ตัวเคียงเนี้ยโอ้โห นี่แหละเมื่อกี้นี่ตรงนั้นกับตรงนี้แหละแถวนี้เนี่ย
ไอ้ว่า ไม่คิดว่ามันกินอ่ะ
บอกดึงพอดึงดึงถอดออกมา
เออ
ยึบ
คิดว่ามันดึง
เออ คันนี้ก็อย่างนี้เนี่ยเท่านี้ ดึงยิบเลยเป็นไงเด็กใหม่
ยอด
ยิบตัวยอด <laughs> ชักเริ่มมาขึ้นได้ชักเริ่มมาขึ้นแล้วชักเริ่มมาขึ้นแล้วนะ
โอ้โห
ไรนี้เนาะที่ขึ้นปับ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 ขึ้น
ใช่ไอ้เนี่ย
เยอะ แต่ทำไมไม่กินเบ็ดเรา
แต่ว่านี่แหละไม่รู้ว่าจะทำยังไงเอามัน
ไม่ใช่เราเราคล้ายๆว่า
ถ้าเอาปลาหมอมาลงอ่ะ
มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในนู้นน่ะ
หืม
มันอยู่ในน่ะ
ก็
แหวกเข้าไปปักนะ
แหวกปักแหวกปัก
ไอ้เหงไม่กิน
เก็บทีละหน่อยทีละหน่อย
เออไปโอเคครับโอเคครับ นี่แต้มที่เท่าไหร่เนี่ย แต้มที่สี่นี่แต้มที่ห้านะครับท่านผู้ชม นี่นี่แต้มที่ห้า แต้มที่ห้า ปลากินคันไม่ถอน กินคันไม่ถอน คันไม่ถอน กินคันไม่ถอนอันนี้กินคันไม่ถอน นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ อ่า
ไม่เอา
จะ ไม่ตัวเล็กกันนั้น
โอ้โห
โอ้โหตัวเล็กกันนั้นเอาเหอะ ดึงไปเลย
ตัวเหลือ
ดึงไปเลย นอน
ครับ
เอาเลยดึงไปเลย ดูดิ มันใหญ่ไหม ไม่ใหญ่หรอก
งานพันพืช
เป็นไงดี เป็นไงดู ว้าว
แล้ว
ดูนะครับ เด็กใหม่ดูที่จะขึ้นยังไงอ่ะ
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ระดับ
เอาอีกเอาอีกจับเชือกอีก
ระดับฝีมือ
จะดับที่มือ
ฝาวอีกไม่เข้าปาก
ฝาวอีก ใช่หรือ
เข้าไหมเข้าอยู่มั้ง
อื้อหือ
ไม่เข้าปาก
ยก บับ ใสเดียวกัน
โอ้
โอ้ถ้าอย่างนี้ปลาหมอมากินขาด
ใส เรื่อง จะแพ้อีกแล้วหรือ เนี่ย
แน่แพ้แน่ ถ้าปลาหมอมากินขาดแน่
เนี่ยเออดีนะเนี่ยปลาหมอเนี่ยใสสวย
ดูเทียบกับเหยื่อ เหมือนแบบ
เป็นไงเป็นไงมั่งสองตัวแล้วอะ
แทบจะเข้าปากไม่ได้แล้ว
โอ้โห แสบมือ
<laughs> คนยกบอกแสบมือ ยังไม่เจอตัวเยอะ
ลุงสอนเก็บเบ็ดใครลุงสอนใครอย่าไปทำนะ
เมื่อยใช่ไหม
แต่จะได้เก็บแทนไม่ได้เลย
โอเคครับ เนี่ย เดี๋ยวเราดูตอนนี้แต้มที่ห้าแล้วนะครับ ครับ อีกตัวหนึ่งแล้ว นะครับแขกไม่ได้รับเชิญ ตัวนี้ ใหญ่มาก ต้องรอน้องต้อมมาเอาเปล่า วีรนุช เดี๋ยวเราต้องตัดเบ็ดและปล่อยไปเลย นะครับเรา เราไม่ทำเขา ดูดิครับมันสงสัยมัน โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห ปล่อยน้องเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องกลับบ้าน งั้นติดตรงไหน ลุงน้อยดูก่อน ลุงน้อยก็ ติดขานะครับท่านผู้ชม ใหญ่มาก ติดขา เดี๋ยวเราก็ จะเอาช่วยเขานะครับ แต่เดี๋ยวมันก็หลุดนะครับมันติดเบ็ดไปเดี๋ยวมันก็หลุดท่านผู้ชม เดี๋ยวมันแต่เราก็จับไม่ได้แต่เราต้องปล่อยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เราจะต้องปล่อยน้องกลับบ้านนะครับ ปื๊ดไปแล้ว อ่าไปแล้วครับ โอเคครับ อ่าเปิด ครับอีกตัวหนึ่งแล้วครับ แต้มที่หก
อยู่ไหมเนี่ยลุง
อยู่
ที่เก็บมาโหกัดเพียบเลย
เสียบเข้าไปอย่าง
แล้วก็เสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
อืม
ยากยากลึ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 ก คันไปนู่น คันสั้นหรือคันยาวเนี่ยสั้น
สั้น
ถอยมันออกมา
ยาว
มีล่ามไปด้วย
ดังนะ
มีประสบการณ์
นะเฮ้ย
หลุดมาแล้ว
ติดละ ติดแล้วก็ ว้ายมันจะไม่ดำใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวนู่นก็ต้องดำเหมือนเดิม โอ
ไป้เลย ก้าวผิดครับท่านผู้ชม ขออนุญาตดำน้ำก่อน ถ้าไม่ดำน้ำไม่ใช่ลุงน้อยเนี่ย
ขึ้นมาโมงเรื่องปุ๊ก ไม่ใช่ลุงน้อย เด็ดยาปัดปัดปัด ลง ไปขึ้นในกอผักไปขึ้นทำไมตรงนู้น
ไหว จะกลับดาวซะแล้วครับผู้ชม โหผิด โอ้ยจะกลับดาวซะแล้ว โหผิดครับท่านผู้ชม ออกลูก ออก
อ่าออกมาแล้ว ตัวใหญ่ไหมลุง ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับ ไซส์เท่ากัน จะกลับดาวซะแล้ว
ถอยมันออกมา ออกมาบ้าไม่ใช่ติดอีกนะ มาแล้ว ติดอีก อ่าหลุดแล้ว เดือกไว้
เอา
ติดอีกลงไป อย่าปล่อยนะปล่อยติดอีกนะ
ลุ้นกันแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ไซส์ใหญ่กว่าทุกตัวอยู่นะสวยอยู่เจ็ดโล
นะ
เจ็ด
สวยไหม
เจ็ดโล
สวยอยู่นะครับ
เอา
นั่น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  หิวเลย
ฮะ
หิวเลย พับจิกคอมัน
น้องต้อมบอกว่า
จิกกระเดือกมัน
ให้จับปากแล้วจิกกระเดือกมันก็มันก็งับมือตรงนี้นะ
เออนั่นแหละมันจะงับไม่ได้ ลุงก็จิก พับดีๆดิ
เม ย
นั่นแหละงับเดี๋ยวงับถ้าไม่ไม่จิกอ่ะเดี๋ยวงับ
นี่ขาจิกอะ
จิกจิกลงไปจกกระเดือกมัน
กิโลเนี่ยเจ็ดได้นะ
เจ็ดโล
แจ๋วไหมนี่ ไอ้เป็นไงเนี่ย
อ๋อ อ๋อลุงจกไปเฉยๆลุงไม่ เออต้องจิกแบบหนักๆมือเลย
ว้าย
มาแล้ว
มาแล้ว
สามแต้ม ไปเดี๋ยวลุยกันต่อเพราะว่ามีข้างบนอีกตัวนึง
ตัวนึงเลย
ใช่ แต่ว่าอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะ
ไป อืม
เห็นสายมันหลุดเอ้ยเอ้ยเห็นคันมันถอนแล้วก็มุดลงไปในป่า
ไปครับครับวันนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแต้ม นะครับวันนี้ก็ถือว่าพอได้เนาะก็ได้ได้นะเนี่ย ดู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 ช่วยดูดิ กับดาวนะครับท่านผู้ชม เฮ้เทพปรากฏคังตรงตรงนี้ นี่ นี่ เทพปรากฏคังนะครับนี่ยังงับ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 อยู่เลย ครับวันนี้เราก็ได้เท่านี้นะครับแล้วต่อ ต่อไปเราจะไปทางไหนเดี๋ยวบอกนะครับจะไปทางไหน ของนี้ได้เท่านี้ก็ถือว่า พอได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งน้องต้อมทั้งลุงน้อยนะครับ จะได้ดูปลาตัวนี้นี่ นี่
เป็นยกอีกแล้ว
นี่ได้ได้ดูปลาตัวอย่างนี้ตลอดไป นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ สวัสดีครับ บอกง่ายๆใส่เห็ดไปเลย ไม่พอใจนี่นะครับเอาเอาเอาวิโอนะ ครับเดี๋ยวเราก็ให้ เอฟ ซี เข้ามาเจอพอดีเลย เอฟ ซี น้องต้อมกับลุงน้อยเนาะ
ครับผม
วันเอาให้ปรากฏไปแล้วหนึ่งถุง แถมไม่โดยอีกหนึ่งตัวนี่
แถมอีกหนึ่งตัว
วันนี้ไม่ต้องตกก็กลับบ้าน
กลับบ้านได้เลย
โอเคครับ
ลุงเอาปลาดุกแห้งมาไปผัดไป